บอระเพ็ดยั่วๆจ้า ทุกคน อร่อยดีค่ะ สมุนไพรนะคะเนี่ย ประโยชน์น่าจะมีหลายอย่าง อันนี้น่าจะแก่ ข้างในเป็นเส้นใหญ่ ลองกินอันอ่อนๆบ้างค่ะ กรอบ สมุนไพรไทย บอระเพ็ด ประโยชน์มีหลายอย่าง ไม่รู้ว่าอะไร ไหนใครรู้บ้างว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกไอได้ แล้วก็บอกสำหรับคนที่ไม่รู้ได้เลยนะคะ ข้างในเขาจะเป็นใยๆแบบนี้ค่ะ แทะกินเนื้อ เป็นใหญ่ๆ เป็นเส้นใหญ่ กรอบ อันนี้อันใหญ่ อร่อยไปอีกแบบค่ะทุกคนค่ะแถมมีประโยชน์ด้วยนะคะไหนใครเคยกินบ้างสามารถคอมเมนต์บอกไอซ์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะคะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย